anuta ครับ โตเร็วมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ยาวออกประมาณสัปดาห์ละ เป็นศอกแล้วนะครับ ประมาณนะครับ ส่วนกิ่งนี้ก็ไม่ได้ตัดนะครับ ตอนนี้เอาไว้หมดเลยนะครับ anuta นะครับ anuta ประมาณ 3 เดือน สีตรงนี้สวยมากนะครับ มันสีช้ำๆนะครับ ต้องตัดแล้วไหมครับ ก็มี น่าจะ เจ้าของร้านที่ไปรับมานะครับ ไอเนี่ย เขาบอกให้ตัดออกเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะไปเลี้ยง มันจะมาเลี้ยงหนวดนะครับ ให้ตัดออกไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวก็จะให้เขาเกาะไปก่อนนะครับ ช่วง 6 เดือนแรกไม่ คิดว่าจะยังไม่ทำอะไรนะครับ ไอ้ที่ออกมาด้านข้างแบบนี้นะครับ เป็นยอดอีก ออกจากตุ่มตาเนี่ยก็จะเอาไว้นะครับ ออกมาหมดเลยนะครับนี่ เก็บไว้หมด หลัง 6 เดือนค่อยว่ากันครับ